นายสมัยเจริญช่างที่ปรึกษาพรรคสร้างอนาคตไทยพร้อมด้วยนายสุรนันทน์เวชชาชีวะรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยนายอิทธวัฒน์พิทักษ์คุมพลกรรมการบริหารพรรคนายณัฐนันท์กัลยาสิริผู้ประสานงานเขตคลองสามวาและทีมงานพรรคสร้างอนาคตไทยร่วมกันเปิดศูนย์ประสานงานเขตหนองจอกโดยมีนายฮาซันวันนุเป็นผู้ประสานงานในพื้นที่ นายสุรนันทน์กล่าวว่านายฮาซันได้ทำงานจิตอาสาลงพื้นที่ดูแลประชาชนมากว่า2 ปีโดยไม่สังกัดพรรคการเมืองใดๆเป็นคนหนุ่มไฟแรงและได้รับการยอมรับจากคนทุกรุ่นและวันนี้ก็มีโต๊ะอิหม่ามจากกว่า 40 มัสยิดและผู้นำชุมชนในพื้นที่มาร่วมสนับสนุนการทำงานในครั้งนี้ พรรคจึงมั่นใจว่าเราได้เลือกผู้ประสานงานที่ดีที่สุดและทำงานเพื่อประชาชนอย่างต่อเนื่องมารับใช้พี่น้องในครั้งนี้ นายสุรนันทน์ยังกล่าวอีกว่าการเปิดศูนย์ประสานงานไม่ใช่การเปิดศูนย์อำนวยการเลือกตั้งพรรคมีความตั้งใจที่จะเปิดศูนย์เพื่อให้มีความใกล้ชิดกับประชาชนรับฟังปัญหาและความทุกข์ร้อนผู้ประสานงานของเราจะช่วยผลักดันและแก้ไขและจะเป็นตัวกลางในการประสานงานระดับท้องถิ่นและระดับชาติพรรคสร้างอนาคตไทยพร้อมที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาปากท้องและลดความขัดแย้งทางการเมืองที่ได้ส่งผลกระทบต่อปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบันโดยจะร่วมมือกับทุกฝ่ายเพื่อนำพาประเทศชาติให้พ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ผู้แทนราษฎรต้องอยู่ติดพื้นที่อยู่ติดประชาชนใจรักประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่มายกมือไหว้เพื่อหาเสียงแล้วก็จากไป ด้านนายสมัยกล่าวถึงการเข้าร่วมงานทางการเมืองกับพรรคสร้างอนาคตไทยว่าทำงานการเมืองมากว่า 30 ปีปัญหาพื้นฐานของประชาชนคือปัญหาปากท้องหลังจากได้เปรียบการทำงานและนโยบายรวมไปถึงทีมงานของพรรคการเมืองต่างๆแล้วคิดว่าดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคเป็นผู้ที่สมควรได้รับการสนับสนุนมากที่สุดที่จะนำทีมเข้าร่วมบริหารและแก้ไขปัญหาของประเทศ นายสมัยยังกล่าวอีกว่าการเปิดศูนย์ประสานงานในครั้งนี้ถือเป็นทางเลือกใหม่ให้กับประชาชนในพื้นที่ทุกคนที่มาในวันนี้อาจจะมีคนเดิมๆอยู่ในใจแต่เมื่อมีทางเลือกใหม่เข้ามาก็ขอให้พิจารณาเราด้วยนายฮาซันเป็นคนหนุ่มที่น่าให้การสนับสนุนและพร้อมที่จะเข้ามารับใช้และอยู่ในใจของพ่อแม่พี่น้องตลอดไป